วันนี้มาให้เทคนิคค่ะ สร้างพลังนะก่อนการไลฟ์สดนะคะ เป็นเทคนิคของการสร้างพลัง เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยที่เรามาไลฟ์สดและหลายคนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่มีพลังเลยนะคะ ให้คิดอย่างนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราคิดว่า เรามาให้ ไม่ได้เอามาเอา นะคะ ให้อธิษฐานจิตคิดเสมอเสมอทุกครั้งเลย ถ้าเราคิดว่าเราจะมาขายของเนี่ย มันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่มีพลัง เพราะเราในใจเราจิตเรามุ่งแต่ว่าเราจะมาเอามาเอามาเอานะคะทำให้เราไม่มีพลังให้คิดเสมอค่ะ ว่าวันนี้เรามาให้เรามาแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะ แล้วจะทำให้เรามีพลังค่ะ ส่วนข้อที่2นะคะ ให้เราแต่งตัวให้สวยพร้อม สำหรับการไลฟ์สดทุกครั้งนะคะ ข้อนี้สำคัญค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วความสวยมันจะทำให้เราเป็นคนที่มีความมั่นใจ นะคะ สิ่งนี้ยิ่งคุณแต่งตัวสวย เวลาคุณเห็นตัวเอง ถูกต้องไหมคะ คุณก็รู้สึกเบิกบานใช่ไหมมันมีพลังเหมือนกันค่ะ ดังนั้นให้ความสำคัญในเรื่องการแต่งตัวด้วยนะคะ การแต่งตัวก็มีส่วนสำคัญทำให้เรามีพลังทุกครั้งในการไลฟ์นะคะ ส่วนข้อที่3ค่ะ เป็นเทคนิคที่ง่ายๆเลย คือถ้าสมมติว่าเรามาไลฟ์สดแรกๆเนี่ยมือใหม่เนี่ยเราอาจจะจำสคริปต์ไม่ได้นะคะ ให้เราเขียนสคริปต์ค่ะ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเขียนยาวนะคะ เราเขียนเป็นหัวข้อว่าวันนี้เราจะมาพูดหัวข้ออะไรบ้าง ดังนั้นเป็นสคริปต์สั้นๆนะคะ วันนี้มีเทคนิคมาฝาก3ข้อนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่หรือมีความรู้สึกว่าวันนี้ไม่มีพลังลองเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ใจกดแชร์ด้วยนะคะ